โอเค ถ้าถึงจุดนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมว่าใกล้ถึงนี่ครับผมนี่ จุดน้ำวนนะครับผมนี่ตรงนี้เลย โอเคพี่จะถึงแล้วครับอึดใจเดียว นิดเดียวเดินไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้วทีนี้ มาเลยครับ นี่ ถึงจุดน้ำวนแล้ว
อ๋อมีน้ำวน
ก็เดินจากนี้ไปประมาณสามร้อยเมตร ใช่ครับ สองสามร้อยเมตรก็ถึง
น้ำวน นี่เขาเอิ้นว่าน้ำวน
โอ้โห เกือบแล้วเกือบแล้ว
น้ำวนมันก็วน
เกือบแล้ว
วนกลับนะเห็นบ่นะ
ออกมาไวกันนะเพิ่งเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ออกไปกันแล้ว นะ นี่
อย่างนี้
หลายคนจะไม่เห็นแบบวิวด้านบนนะถ่ายวิวด้านบนให้ดูบ้าง
ค่ะกลับไว้ไหวอยู่ดอ อ่าไปก็รู้สึกค่ะกลับรู้สึก
นี่คือจุดน้ำวนนะครับผม อ่าแล้วแต่วันบางวันก็แรงวันก็ไม่แรง
น้ำวนนะ เห็นบ่
นี่ครับตรงจุดนี้
ไปมาไปมานานๆมาเห็นบ่
ออกจากซอกหินพอดีมันก็จะเป็นน้ำวนนะฮะ แล้วแต่วันวันไหนก็
น้ำวนดู
แรง
เข้าใจ
พอถึงตรงนี้ก็แปลว่า อ่าถึงแล้วก็มองไปก็เห็นเลยครับทีนี้ เดิน ร้อยเมตรสองร้อยเมตร
มีคน มีคนมาเบิกทางทำทาง ทางมาลูก
แต่ทำไมวันนี้เสียงเบาจังเลย ข้างในไม่มีเสียงแจ้วจ้าวเลยนะ
ทำไมเงียบจังนะ
เออ เงียบเลย
ทำไมเงียบ
เสียงเงียบ
โอ้ใหญ่คงไวขนาดอ่ะ
ถึงแล้วครับถึงแล้ว แต่ว่าต้นไม้บัง ต้องเดินไป
นี่ใส่แน่เนาะ
น่าจะเหลืออยู่กันเยอะอยู่หรอกครับแต่ว่าเสียงไม่ดังเฉยๆ
ไม่รู้เอาขยะมาวางไว้เลย ไม่รู้เอาไปเก็บทิ้ง
แต่ว่าป่าไม้ก็ยังไม่เห็นออกไปนะไม่รู้ว่าป่าไม้เข้าไปตรงไหนกัน ถึงแล้วครับอยู่ด้านหน้าครับผม อยู่ด้านหน้า ยิ้มรับโชคเลย ออกมา <laughs> ยิ้มรับโชครอเลยแต่คนเงียบนะแต่คนเยอะ คนเยอะคนเยอะแต่ว่าแค่เงียบไปเฉยวันนี้ สงสัยอธิษฐานกันอยู่
โอ้นี่ไง
นี่ครับผมอยู่ตรงนี้ครับ โอ้โหวันนี้นี่ คนแบบนิ่งเงียบไปเลย โอ้โห มาถึงแล้วครับทุกคนวันนี้คนเยอะกว่าทุกวัน นะครับ ให้ดู อ่านก่อนดูคนก่อนเลย โอ้โหวันนี้ขยะเยอะกว่าทุกวัน
ของพอนี้ขอฟังให้ก่อนได้ที่หนึ่งก็ต้องได้ที่
ก็
จุดบอลน้องนะ นั่งนะ
โอเคเดี๋ยวเราไปข้างในคนอื่นจะได้เดินเข้ามา
บอดับเป็น ยันทุบเลยนะ เดี๋ยวไปนั่ง
มันเอาไปไหน
มาจุดนั่นเด้กงเด้
โอ้โห วันนี้มาขออะไรครับพี่
ขอพรขอโชค ขอทรัพย์
ขอทรัพย์อย่างเดียวเลย
ขอทรัพย์ล้วน
ขอทรัพย์ล้วนๆเลย นี่ครับผมเครื่อง
พอพอสำเร็จในทรัพย์ในพรที่ได้ก็เลยมา
อืมดีดีครับผม
เอาทั้งลาวและไทย
อ่าเอาทั้ง
โชคลาภ
เอาทั้งลาวและไทยว่าอย่างนั้น
โชคลาภ
โอ้โหสุดยอดมากเลย
ได้ทั้งไทยทั้งเพื่อนบ้าน
อืมได้ทั้งไทยทั้งเพื่อนบ้าน นี่ผมก็จะมี หลากหลายนะครับผมนี่ ความเชื่อของแต่ละคน ก็จะมีการไหว้แบบหลากหลาย โอ้โห แต่ผมร้อนมากตอนนี้เหงื่อแตก ก็จะมีหลายคนมาต่างหลายที่
อันนี้ถ้าเราใช้โดรนบินก็ไม่เห็น
นะใช้โดรนบิน หรือว่าลวดก็ นะครับผมยิ่งแบบ ให้ทุกคนดูเอาเองแล้วกันนะครับ วันนี้น้ำลงอีกเลยเนี่ย เหมือนวันนี้น้ำจะลงอีกเยอะเลยนะ
ไม่รู้อ่ะโอ้โหพูดออกมาได้
อ่ะนะครับผม เดี๋ยวถ่ายมุมนี้บ้าง อยากให้เห็นคนมานะครับผมอุ้ยโอ้โหเกือบเกือบไปแล้ว ก้าวเดียวเท่านั้น อ๋อนี่ไง พี่ป่าไม้ มาอีกวันมา ช่วยดูแลความสะอาดนะครับเมื่อวานผมก็เอาไปถุงหนึ่ง วันนี้เยอะกว่าทุกวันเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ นะครับ วันนี้มากันกี่คนครับพี่
หลายคนอยู่ครับ
หลายอยู่นะวันนี้ เห็นเดินเรียงรายกันมา เฉพาะป่าไม้หรือว่ามีหน่วยงานไหนมาอีกครับ
มีการท่องเที่ยว
อ๋อการท่องเที่ยวก็มานะครับผมมาดูสถานที่ไปแล้วนะครับการท่องเที่ยวมาดูงานครับ แล้วก็กรมป่าไม้ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับผมที่มาเพราะว่าวันนี้เยอะ นะ วันนี้เยอะ เมื่อวานผมก็เก็บไปเกือบหมด นะครับ เหลือไว้แต่คนที่เพิ่งไหว้เมื่อวานนี้ก็ยังไม่ได้เก็บให้ ก็เก็บเป็นแบบข้ามวันนะครับที่เขาไหว้ข้ามวันแล้ว นะครับ เดี๋ยวจะได้เอากระถางธูปเข้ามาจะได้จุดกันจุดเดียว นะครับ น่าจะเป็นช่วงบ่ายๆ เดี๋ยวพี่คนนั้นจะเข้ามาช่วงบ่ายๆนะครับ โอ้โหนี่ บรรยากาศ คือขอแล้วได้จนได้อยู่นะครับผมผมไม่ได้พูดเล่นนะ เออขอแล้วมันได้มันก็เลยได้อยู่ต่อนะครับ เออถ้าขอไม่ได้ผมก็คงไม่ได้อยู่นะ ก็ให้ทุกคนพิจารณาเอานะครับไม่ได้พากันงมงายนะครับ เออคนที่เขาเชื่อคนที่เขาอะไรเขาก็เลยได้กัน โอ้โหตรงนี้แบบ แสงกระทบนี่แบบเงาวาวเลยนะครับผมเนี่ย นี่ครับมุมนี้ สิบเท่า ให้ดูสิบเท่าเลยครับผมเนี่ย อ่าตรงนี้บ้างตรงนี้สิบเท่าบ้าง อ่าภาพมันมัวโอเคชัดแล้ว ดูผิวดูผิว ให้ดูผิวนะครับผม อาจจะมีกิ่งไม้บังนิดหนึ่ง ให้ดูผิวนะครับ อันนี้ผมซูมสิบเท่าเลยนะ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตเดินเข้าข้างในก่อน อ่ะให้ทุกคนได้เห็นมุมด้านในบ้าง คือยาวมากนะทุกคนเนี่ยดูสิ เออ ยาวมาก เดี๋ยวผมจะไปถ่ายข้างในให้คลิปถัดไปนะผมจะไปถ่ายข้างในโน่นนะครับให้ขอพักก่อน นะครับนี่ ยาวมานี่เลย เดี๋ยวดูตรงกอไผ่นี้ครับ แสงแสงเข้าตาผมผมมองไม่เห็นนะแต่ว่ากล้องน่าจะเห็นชัดอยู่ สิบเท่า อ่า นี่ครับให้ดูสิบเท่านะครับผม ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ฝากดูโฆษณาขั้นกลางระหว่างคลิปจนจบนะครับผมใน YouTube นะครับผม ฝากด้วยนะครับผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันเหมือนเดิมนะครับเป็นกำลังใจให้กับจอนนี่นะครับผมที่ถ่ายทำให้กับท่านได้ดูในทุกๆวัน แล้วก็ให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ไกลได้เห็นได้ดูแล้วก็มีโอกาสก็ได้เดินทางมากัน นะครับสำหรับคนที่มีความเชื่อก็จะ ขอพรนะครับผม นี่ครับ สวัสดีครับ